สวัสดีค่ะพวกเราจากแบรนด์ดีซีรีส์ค่ะเติมควารักลงในช่องว่างค่ะเปรนยังไรเป็นยังไงโอเคเป็นไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึงทีิงจริงนะคะน้ำที่จะได้ถูกพี่ไอ้ก่อนเลยก่อนเลยในฐานะในแถแนในฐานแนะมันมันใจหายค่ะใจหายแล้วก็เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ ทุกคนเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนๆมากันเยอะมากมีคนให้ความสนใจเยอะมากก็ขอบคุณมากๆนะคะที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์แรงเติมความว้าตังในช่องว่างแล้วก็คอยซัพพอร์ตพวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันจบ EP วันนี้แล้วก็ใจหายใจหายมากๆค่ะแล้วก็ก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบแต่ว่า มันต้องมีวันวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะกลัวมาสชาร่าเลยมันอื่นละคะน้องหยอก็เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะตอนซีซั่นแรกเรายังรู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลยแล้วว่า ลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่2แล้วดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณทั้งไฮแฟนแล้วก็อินเตอร์แฟนด้วยค่ะที่ให้ความให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วยยายค่ะนนก็ดีใจมากจริงๆแล้วก็ใจหายสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่ามันจบแล้วเนาะอะไรอย่างี้งแต่ว่าเดี๋ยวเรา,าจะได้กลับมาเจอกันอีกใน เรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลายๆเรื่องค่ะเร็วๆนี้หรือเปล่านะเอ๊ะไม่ล่อยนะไม่ปล่อยให้เหงานักค่ะจริงอ่ะถ้ายังวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาวงสวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบรล้วซีพีแล้วมันวไวจริงๆอ่ะมอนแค่แบบไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเองวันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากปุจิกระถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะถ้าซีอโอฝากน้องๆด้วยนะคะยิงโฟมไว้ตอน EP ก่อนล่าสุดเนาะวันนี้จะยังไงคะมันเทียนดิ้งไหมหรือว่าส่งเป็น้ำตามันขมนะแต่มันก็ไม่ขายขมแต่ไม่ขายคือล่าก่อนหน้าที่จะถึง EP จบใช่ไหมคะก็ มันเป็นเรื่องราวความรักที่ที่มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วค่ะตอนนี้เราต้องมองไปถึงคนรอบข้างคนที่รักเราแล้วคนที่เรารักด้วยเราก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็รอดูใน EP สุดท้ายนี้นะคะเป,เป็นแฟนจิกบอกหรือว่าจะต้องเปลี่ยนชื่อคะเราทำทั้งสองได้เเราสามารถเอาบอกมาซับน้ำตาได้ไหมคะ หรือว่าจะต้องข้างหนึ่งจีหือข้างนึงไอ้นี่ได้ค่ะอาจจะต้องให้พี่สตาฟเตรียมเชื้อชว้ให้น่าลงแต่รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นคุณหนึ่งในในพาร์ทในพาร์ทสุดท้ายนี้แน่นอนแบบไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าคนอย่างคุณหนึ่งจะทําแบบนี้ได้จริงๆอยากรู้แล้วกะสิเดี๋ยวไม่อยากดูอยากรู้แล้วอะไรตองรับดีมากจนมัคนี้เกิดงานจัดโอ้ยกนก็ขอบคุณมากๆนะคะทั้ง อินเตอร์แฟนทั้งไทยแฟนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะก็ถ้าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็ก็ทําให้กําลังใจที่พวกเรามีมันก็ไม่มาถึงตรงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะก็รู้สึกว่ามันไปอย่างที่พีบอกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปในเวลาเดียวกันก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแทนใจที่พวกพวกเรามีว you know ันนี้นอกจากจะดูดีๆผลานร่วมกับแฟนแล้วมี มีกิจกรรมอะไรไหมคะก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากน้องนนักแสดงและซีรีส์ด้วยค่ะแล้วก็มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์พิเศษคุยกันนิดหน่อยทางไหนแสดงว่าเตรียมโชว์พิเศษมาเตรียมค่ะเดี๋ยวรอดูน้องๆได้เลยค่ะเบเวอร์เป็นเซอร์ไพรส์ซ้อมมาสามดีใช่ไหมคะสามสิ สามส30ปีเราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็มีการซ้อมค่ะซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันค่ะก็เราก็เต็มที่เท่าที่พวกเราทำได้ค่ะนอกจากทีแล้วฟองฟังในไทยมันดังไปต่างแดนเลยบัตรขายหมดขายหมดด้วยขายหมดใช่กับไปที่สิงคโปร์นะเราไปประเทศไหนกันบ้างนะคะ ที่กำลังจะไปนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์มาเก๊ามาเก๊าค่ะแล้วก็เกาหลีเกาหลีแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่กำลังคุยกันอยู่<อ>เพราะว่าเหมือนแบบพอมันกระชั้นชิดมันมันเตรียมงานไม่ทันใชค่ะไ,ไ,ไ,ได้เจอแฟนจะรู้ด้วยดีใจค่ะดีใจได้เจอกันสักทีค่ะ<ม>ได้เจอกันสักทีได้ไปติาหาเราใช่ค่ะเราก็จะไปหาเขาด้วยความพิเศษแต่ละประเทศนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีกิมมิคของนั้นๆอยู่ค่ะต้องรอดูมัก็ได้เตรียมแบบเป็น special show เป็นอ่ะหรือว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์รายการสำหรับอินเตอร์แฟนซึ่งฟ้าไม่เคยทำอีกเหมือนกันมันมันยากมากสำหรับให้ฟ้ายไปทำอะไรแบบนี้ไ้ายแบบเครียดมากแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เกินความสามารถแต่ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะให้ฟ้ายตัดผมง่ายกว่า จริงๆให้ไปตัดผมง่ายกว่าแล้วแบบพอไปเห็นแล้วไปแบบฮะให้ทำแบบนี้จริงๆใช่ไหมแบบก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออกมาได้ดีนะใช่คอนเฟิร์มคอนเฟิร์มเะรอดูได้เลยรดูได้เลยเราเราน้องโยจนกำลังใส่ให้ทูไซอะไรอย่างเงี้ยจะนั่งดูค่ะ ยวนนั่งดูเลยก็บอกว่าพี่ไฟเก่งมากเก่งมากเนี่ยเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เลยให้พี่ไฟไปก่อนเลยมีเท่านี้เลยจริงๆค่ะนั่งดูแล้วก็บอกเก่งมากไม่ว่าไฟจะหนูก็ถ่ายรูปให้นะจะทำผิดทำถูกเก่งมากใช่ค่ะเราพูดกันเป็นยังไงบ้างสนุกเป็นทีมไม่ต้องห่วงแล้วค่ะอันนี้เป็นนักเต้นท่าไฟ เต้นมาตั้งแต่สามขวบโอ้โหอุ๊ยอุแวมาคือเต้นได้เลยเลยลายเป๊ะท่าเป๊ะที่สุดในประจาทีหนูเป็นเป็นคุณครูเป็นเทรนเนอร์ให้อีกใช่อันนี้เป็นเทรนเนอร์สอนตัวเทรนเนอร์ส่วนตัวคืออันนี้เป็นเทรนเนอร์แล้วอันนี้มาเป็นเทรนเนอร์อันนี้เทรนเนอร์และเทรนเนอร์ฝ่ายอีกทีที่เอาความยากมันซับซ้อนแค่ไหนไม่แต่แบบที่ทำได้ดีถูกเลยถ้าจับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลือมาถึงฝ่ายประมาณยี่สิบ เ่อย่างที่ไฟบ,บอกให้ไฟจาจําเซกชันในการตัดผมแบ่งผมไว้ว่ามันง่ายกว่าจริงๆการเต้นน่ะอันแต่ก็สั่งด้วยนี้แล้วเมื่อกี้ที่สปอยไว้ก็คือไม่ได้หายไปจ,จากหน,านานะ้าซอเลยแน่ไม่ได้หายค่ะไม่ได้หายโปรเจกต์ใหม่สปอยได้ขนาดไหนคะสปอยได้ขนาดไ,ไหนอ<ะ>ุะอยังสปอยเลยได้เลยรอติดตามชมมีอีกีอีกหลายอย่างที่เป็นผลงานของทางน้องๆอะค่ะออกมาอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยนะคะมาเอางี้ดีกว่าให้พูดถึงแบบขอบคุณตัวละครของเราที่นำพาเรามาถึงตรงนี้จะเศร้านะเราไปพูดกันในงานกันไหมอะพูดตรงนี้เรายืนร้องไห้แล้วที่แต่งหน้าเสร็จเลยมาสคาร่าไหลเลยอะถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณแฟนๆายการขอเราที่แบบว่า วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอยแล้วแล้ววันนี้ก็การเดินทางก็มาถึงแล้วนะคะวันที่ฉาย Last EP นะคะอ mm ั hmm. นดับแรกขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณพี่พี่สุดมนชนขอบคุณพี่ไอ้ด้วยขอบคุณนักแสดงทั้งสองคนหนุ่ซ่าแล้วก็โยแล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วยที่วันนี้ทำให้ตัวละครแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะพวกเราก็เต็มที่กันมากๆแล้วก็ขอบคุณไทยแฟนอินเตอร์แฟนที่คอยสนับสนุนสพอร์ตพวกเรา <c oughs> ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะอยาเสิร์ฟอยางไหมนะอย่าราพิ่งร้องนะห้ามร้องนะแล้วขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ พพอร์ตพวกเราเป็นอย่างดีพวกเราเอรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ค่ะจริงๆเด็ก่ายเราอะค่ะอ่านแฮกแ็กกันเกือบหมดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นที่แบบแฟนๆพูดถึงแล้วก็เห็นที่แบบแฟนๆแ็กน,น,น้องๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบหมดเลยไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะไม่เห็นขึ้นสองชังวันเย็นเดี๋ยวโดหมดเลยแต่ใช่หนูดีใจทุกครั้งเลยเวลาแบบ ตั้งแต่งานแรกจนถึงงานนี้เวลามีคน,คนมีคนมามีที่นักข่าวมาทุกอย่างมันทําให้มันสมบูรณ์ทุกจริงๆทุกวิวใน u t u b e ทุกแรงสนับสนุนทุกคอมเมนต์ที่เห็นอนะหนูอ่านหมดเลยแล้วหนูรู้สึกว่าเป็นแรงใจและก็เป็นกําลังใจให้หนูมากๆแล,กๆล้วก,าาก,ลไไลลก็ขอบคุณทุกๆเรื่องอะไรนะคะ support ทุกๆแรง support มากๆเลยค่ะมันเป็นหนูจะพัฒนาต่งไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยทุกขอบคุณทุกโอกาสเลยค่ะ <laughs> um, thank you, you guys, for supporting us. Like, um, we will do the best for the next project to like continue the quality for you guys. Thank you. Definitely. Thank you. ไปฉ่ำไอหนีกว่าไอหนีกาไอหนีค่ะขอบคุณนะคะม่ยกินปหลขอประยเก่ันเวลาแบบนีเอาสีั่ยค่านีเลยค่ะอค่ะคุณสาวเลยมคะมาทิ่คุณสาวเลยไหม สามค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ